ที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ หก บ้านหน้าเมือง ตำบลคลองขุด อำเภอเมือง จังหวัดสตูล กำนันผู้ใหญ่บ้านและสารวัตรกำนันได้ช่วยกันควบคุมตัวผู้ต้องหาหลังจับกุมได้ทันควัน ขณะที่ผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์คันที่ขโมยมา ยี่ห้อ ฮอนด้าเวฟ สีขาว ทะเบียน หนึ่ง กข สตูล สองหนึ่งแปดสาม ผ่านมาพอดี ทราบชื่อภายหลังคือนายทรงเกียรติ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวบ้านหมู่ที่ หก ตำบลคลองขุด สำหรับผู้ต้องหาดังกล่าว เป็นบุคคลที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองกำลังตามตัวหลังไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์มาจากพื้นที่อำเภอท่าแพ และเข้ามากบดานในพื้นที่อำเภอเมือง ก่อนที่จะมาจนมุม นายยาลาติบสู เจ้าของรถที่สูญหายไปจากบ้านเล่าว่า รถที่หายไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ขณะที่ตนนั่งอยู่ภายในบ้าน ซึ่งรถจักรยานยนต์ก็จอดอยู่ไม่ห่างมากนัก หันมาอีกทีก็เห็นคนร้ายวัยรุ่นได้ขี่รถออกจากบ้านหายไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งตนก็รับว่าขณะจอดรถอยู่นั้นกุญแจก็เสียบคารถด้วย หลังจากนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลคลองขุด รีบมาดูตัวและรถของกลางพบว่าเป็นคนเดียวกันที่ก่อเหตุ นายสมพรแคล้วธนง สารวัตรกำนันตำบลคลองขุดบอกว่าผู้ต้องหารายนี้จับได้ขณะที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและสารวัตรกำนันกำลังประชุมที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ หก บ้านหน้าเมือง และขณะที่กำลังนำเรื่องการออกอาละวาดของหัวขโมยในพื้นที่อำเภอท่าแพ หนีมากบดานในอำเภอเมืองอยู่นั้น ก็เหลือบไปเห็นบนถนนซึ่งเป็นทางแยกมีรถจักรยานยนต์กำลังขี่ย้อนสอนมีรูปพรรณสันฐานตรงตามที่รับแจ้ง ทุกคนที่ประชุมก็รีบเข้าช่วยกันจับกุมตัวได้ทันควัน นายประพันธ์สุวรรณะกำนันตำบลคลองขุดบอกว่าหลังจับกุมได้ได้มีการสอบปากคำเบื้องต้นพบว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาดังกล่าวยังเคยก่อเหตุขโมยรถฟีโน่ของคนที่รู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดี โดยวางแผนด้วยการใช้ความไว้วางใจยืมรถไปทำธุระก่อนที่จะขี่หายไป และพบว่าได้นำรถไปจำนำกับคนรู้จักในราคาเพียง หนึ่งพัน บาท เพื่อนำเงินไปเที่ยวเตร่ ด้านผู้ต้องหาสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริง เพราะต้องการนำเงินไปเที่ยวเล่น ตนไม่มีงานทำ แต่มีฝีมือในด้านช่างเชื่อม และขอโทษเจ้าของรถที่ขโมยมา หลังถูกควบคุมตัวได้ ได้นำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสตูล เพื่อควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่องใต้นิวส์รายงาน
บังเอิญวันนี้ ผมได้ประชุม ตำบล เลยผู้ต้องหาก็ขี่รถผ่านมาพอดีเลยเห็นเห็นแล้วก็ ล้อมจับ ล้อมจับมาจนได้ ซึ่งเขาสารภาพว่าเขาได้ขโมยรถมาจริง ได้ขโมยรถมาจริงเลยก็เป็นที่ยอมรับตรงนี้ก็ติดต่อให้เจ้าของรถมา เอาประวัติมามาดู เขาก็บอกว่าก็เป็นรถของเขาจริง ครับ